สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเก็บคอเสื้อกันค่ะ ก็อันนี้คนถักเชื่อมต่อหมดแล้วนะ เนี่ยค่ะ เชื่อมต่อหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บคอเสื้อกับปลายเสื้อ คอเสื้อกับปลายเสื้อเนี่ยจะเหมือนกัน ก็ทีเดียวเลยค่ะ ก็คือเก็บคอเสื้อเสร็จแล้วก็ ส่วนตรงชายเสื้อเนี่ย ก็เหมือนกับตรงคอเสื้อเลย ต่อตรงไหนก็ได้ค่ะ สักที่หนึ่งเนี่ยคนถักก็ต่อ ผูกไปเลยค่ะ อันนี้ใช้เบอร์เดิมนะ เบอร์3หรือใครอยากใช้เบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยคนถักก็จะใช้วิธีนี้เลย มัดไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเก็บปลายไหมไปด้วยเลย เสร็จแล้วขึ้นโซ่3นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลงทุกหลักเลย แต่ว่าเราใช้ตรงเกี่ยวเนี่ยค่ะ เห็นในรูนี้ไหมคะ เห็นในตรงนี้ไหม เนี่ย เราก็ใช้เกี่ยวขึ้นมาอย่างนี้ แทงลอดมาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลักถัดไปก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกหลักเลย เนี่ยค่ะ ถักอันนี้ลงหลักทุกหลักเลย โดยวิธีเกี่ยวหน้าเนี่ย ลงในนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็เกี่ยวมาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบลายนูนๆนิดนึง ตรงช่วงนี้นะ เนี่ยค่ะถักไปจนถึง ตรงช่วงมุมนี้เลยนะคะ อันนี้คนถักก็ถักมาถึงจะสุด ตรงช่วง มุมแล้วนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะถักไป เนี่ยเกี่ยวหน้าไปเรื่อยๆ หรือใครจะใช้ เข็มค่ะเบอร์เล็ก เพื่อให้คอเขาแคบลงนิดนึงอะค่ะก็ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวคนถักค่อยเปลี่ยนอีกแถวเห็นไหมคะพอนี้เป็นตรงช่วง ที่เป็น ก็ตรงเนี้ยเขาจะมี เป็นโซ่ของเขาอยู่เนี่ยค่ะ เห็นไหมมันจะมีโซ่ตรงมุมแล้วนะ ก็เหมือนเดิมค่ะก็แต่ว่าตัวเนี้ยเราลงหลักไปเลย ถ้าจะให้แคบนิดนึงก็เนี่ยค่ะ ลงมานี่เลย เป็นธรรมดาเนี่ยแล้วก็ ตรงเนี้ยอีกหนึ่งแค่นั้นเอง เนี่ย ตัวเขาก็จะแคบลงแล้วลงไปเลยก็ได้ค่ะ เนี่ยลงเห็นช่องไหนก็ลงไปก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขาตรงนี้มันก็จะแคบลง เนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยเราก็จะข้ามมานี่เลยเห็นไหมเห็นไหมเอ่ย หรือใครมีไอเดียยังไงอะค่ะก็ แล้วแต่เราจินตนาการเลยอะค่ะว่าจะยังไงอย่างคนถักเนี่ยก็อาจจะ ตัวโซ่ที่ตรงเนี้ยที่เป็นตรงมุมเนี่ยโซ่ตรงเนี้ยเขาจะเป็นโซ่สองที่เราทำขึ้นไปถูกไหมคะ คนถักก็ ลงแค่หนึ่งหลัก เห็นไหม ลงแค่หนึ่งหลักอะค่ะเพื่อให้เขาแคบลงแล้วตรงเนี้ยมัน ระหว่างตรงเนี้ยมันจะมีขั้นด้วยตรง โซ่หนึ่งตรงเนี้ยเราก็ลงอีกหนึ่งหลักแค่นั้นเอง ทุกหลักอะค่ะก็คือลงไปอย่างละหนึ่งหลัก เพื่อจะให้เขาแคบลงอะค่ะก็เนี่ยลงไป ตรงนี้มันจะเป็นโซ่หนึ่ง หลัก นะคะตรงเนี้ยหนึ่งหลักอย่างละหนึ่งหลัก แล้วก็เดี๋ยวแถวที่สองอะค่ะก็จะเป็น เข็มเล็กลงกว่านี้เบอร์เล็กลงกว่านี้ค่ะเพื่อจะนิดนึงให้มัน เนี่ยตรงนี้ตรงมุมแล้วนะมุมก็ลงไปก็ได้ค่ะลงไปตาม มีช่องไหนก็ลงไปเหมือนคนถักอะค่ะก็ไม่ได้จำกัดว่าโอ้ แต่อาจจะแบบจำกัดแค่ว่าตรงที่มันเป็นโซ่ตรงหลักที่เราขึ้นตรงเนี้ย จะลงแค่หนึ่งแล้วก็ตรงระหว่างหลักตรงเนี้ยมันจะมีโซ่หนึ่งเราก็ลงไปอีกหนึ่งเนี้ยค่ะ แค่นั้นเอง หาที่ลงไปลง ไม่เจอก็ลงไปในนี้เลย เนี่ย ของเราเองไม่เป็นไร ลงอีกรอบนึงก็ได้ เนี่ยค่ะทำแบบนี้ไปจนจบชิ้นงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีขึ้นแถวที่2ตรง อันนี้คนถักมาจน จบแถวแล้วนะ เนี่ยค่ะจบแถวก็เนี่ยเชื่อมต่อในโซ่ที่3เลย เนี่ยตรงนี้เชื่อมต่อเลย เสร็จแล้วขึ้นโซ่3ไว้ก่อน เดี๋ยวคนถักเปลี่ยนเข็มนะ เป็นเบอร์2ดีกว่า เป็นเบอร์2เพื่อให้คอเขาแคบอะค่ะ หรือใครอยากจะ แถว เนี่ยลงหลักตรงชั้นเนี่ยแถวที่1เนี่ยแถวเว้นแถวก็ได้ แต่คนถักจะใช้ตัวเปลี่ยนเป็นเข็มดีกว่า ขึ้นโซ่3ค่ะเป็นหลักหนึ่ง เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม อันนี้เป็นหลักนะ3 ตรงนี้โซ่3ตรงนี้จะเป็นหลักตลอดเลยค่ะเสร็จแล้วหลักถัดไปเนี่ย เราจะทำเหมือนตรงแขนเสื้อเนาะก็คือ ควักมาข้างหน้า1ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เกี่ยวหลัง1เนี่ยนะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลัง จะทำแบบนี้ค่ะไปจนทุกแถบทุกหลักเลย เนี่ยค่ะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะไหมอันนี้ไหมอีเกิลเนาะเนี่ย เส้นเขาจะเป็น แบบนี้ค่ะเห็นไหม เขาจะไม่ได้เป็นแบบ อย่างเงี้ยทั้งแถวทั้งหมดอ่ะมันจะแบบ มีเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมันก็ อันนี้ไหมไม่ราคาเขาก็ไม่ได้แพงอะค่ะแต่ว่า อย่างของคนถักเนี่ยทำไว้บริจาคเนี่ยก็โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำใส่เองอะค่ะก็เป็นไหมที่แบบดีกว่านี้หน่อยก็ยังก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้เขาจะไม่ค่อยเวลาแบบ มันยังกระด้างกระด้างอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปจนทุกแถวเลย ทำแบบนี้ค่ะอยากได้กี่แถวก็ ถักวนไปเลยนะคะ อย่างนี้ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง หรืออยากได้แคบกว่านี้อย่างที่บอกก็ แถวที่1เนี่ยเป็นแถวเว้นแถวก็ได้ค่ะ ลงหลักแถวเว้นแถว จะเหมือนตรงปลายเสื้อค่ะ เนี่ย เดี๋ยว ถักวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งอะค่ะ มาพบกันอีกทีคือตอนจบแถวแล้ว เนี่ยค่ะ ถักวนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อให้ดูอีกนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ว่าอุ๊ยยังคอยังกว้างอยู่ แล้วก็ หรือจะวิธีนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือคนถักเนี่ย แถว อันนี้แถวที่2นะ คนถักก็ถักเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเนี่ย จนมาถึงมุมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นมุม เห็นไหมคะ เราจะมีทั้งหมด4มุม ก็คือมุมตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ข้างหน้าหลังเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยคนถักก็ใช้วิธี ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นหลัก เนี่ย คนถักก็ใช้นี่เลย 2หลักเลย ลด ดึงลอดออกมา 2หลักเลยค่ะ เกี่ยว เห็นไหม ตรงเฉพาะตรงมุมนี้ก็ได้นะ แล้วตรงอื่นก็ อันนี้ผิดนะ เดี๋ยวนะ อันนี้คนถักเกี่ยวหน้าแล้ว ต่อไปต้องเป็นเกี่ยวหลัง ก็จะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังก็เนี่ย 2เหมือนกันเห็นไหม แล้วก็ดึง เนี่ยเลย เป็นหลักเดียว เนี่ยค่ะ จาก2หลักเนี่ยเขาก็จะเหลือหลักเดียว นะ ที่เหลือก็เหมือนเดิม พอถึงมุมอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ เนี่ย เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไป อันนี้คนถักจะถึงอีกมุมนึงแล้วนะเนี่ยมุมนึงตรงนี้ เนี่ย เราก็เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปจนถึงอีกหนึ่งมุมอะค่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมนึงนะ ว่าเวลาเรารวบมุม ให้เขาไอ้นี่ขึ้นนะคะก็คือให้คอตรงเขาแคบลงอะค่ะ เนี่ยถึงมุมแล้ว ตรงนี้เราเกี่ยวหลังอยู่ใช่ไหม มุมเนี่ยเราก็จะเกี่ยวหน้ารวบสองค่ะ เนี่ยหนึ่งหลักนี้กับหลักเนี้ยเรารวบเข้ามา เอาเข็มเอาเข็มเนี่ย ลอดไปใต้ทั้งสองเลย อย่างนี้นะเห็นไหม แล้วก็เกี่ยวมาค่ะ เนี่ยแล้วก็เหมือนเดิม เนี่ยเราก็จะเป็นเหลือหนึ่งหลักแล้วจากสองหลักก็จะเหลือหนึ่งหลัก หลักถัดไปก็เกี่ยวหลังอันเนี้ยปกติเลย เนี่ยค่ะทำแบบเนี้ย ถักไปเลยนะคะเดี๋ยวถักไปจนจบชิ้นแถวที่2เนี่ย เดี๋ยวเรามาเจอกันแถวที่3นะคะ คนถักก็ถักมาถึงมุมจนเนี่ยจะเชื่อมหากันแล้วนะ มุมส่วนมุมเนี้ยค่ะก็ ของคนถักก็จะเหลือเว้นไว้1ตรงนี้ เพื่อจะให้เขา หายไป1อะค่ะก็จะเหมือนกันแล้วก็ลงในหลักที่3เนี่ยหลักเนี้ยคนถักจะไม่ทำ ก็จะเนี่ยมันก็จะเหลือ1หายไป1ค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่3เลยค่ะ แถวที่2ไม่ใช่ค่ะแถวที่3แถวที่3เนี่ยตามลายเลยค่ะ หน้าก็อันเนี้ยเขาอยู่หน้าแล้วก็ไป หน้ามัน หลังก็หลังเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะถักแบบเนี้ยวนไปเลยค่ะ จะ อยากได้กี่แถวอะค่ะก็ตามใจเราเลยทีเนี้ยลายเขาจะหน้าหลังหน้าหลังเนี่ยจะเหมือน จะตามลายแล้วอะค่ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยลายเขาจะตามลายแล้วเนี่ยค่ะ ลองดูก็ได้ค่ะ ลองสวมดูก็ได้ว่าคอแคบพอแล้วหรือยัง ของคนถักเนี่ยคิดว่า น่าจะขอดูนิดนึงสำหรับถ้าเป็นเด็กเนี่ย ก็เดี๋ยว อาจจะ อีก ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมุมเนี้ยก็อาจจะเหมือนเดิมค่ะ ก็สองหลักรวบเป็นหนึ่งหลักเหมือนเดิม ถ้าคิดว่ายังกว้างอยู่นะ แต่ว่า ถ้าดูแล้วก็ โอเคแล้วแหละ ก็จะถักตามลายไปแล้วแต่เลยค่ะ ว่าแล้วแต่คนเลยว่า แล้วแต่เราเลยค่ะ ว่าเราอยากได้กี่แถว อย่างแขนเสื้อเนี่ยเห็นไหมคนถักก็ แต่แขนเสื้อเนี่ย ถ้าดูในคลิปก็คือจะ หลักเว้นหลักนะ ตรงเนี้ย ค่ะ ลงหลักเว้นหลักเห็นไหม มันจะเป็น หลักนี้ลงหลักนี้ไม่ลงข้าม แล้วก็มาหลักเนี้ย เขาก็เลยจะ แคบลง เนี่ย ตรงนี้ก็จะประมาณ5แถวนะ 1 2 3 4 5 6 เอาไม่ใช่ แถวที่1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ8ประมาณ8แถว แล้วก็เก็บงานด้วยเนี่ย ธรรมดาตัวนี้ ควักธรรมดา เนี่ยค่ะ ก็ถักไปเลยค่ะ แล้วแต่แต่ละคนเลยว่าอยากได้กี่แถว อย่างคนถักก็เดี๋ยวถักขึ้นไปอีกสักแถวหนึ่งแล้วก็จะดูว่าโอเคแล้วหรือยัง ถ้าโอเคแล้วก็คงพอค่ะ หรืออาจจะอีกสัก2แถว อันนี้แถวที่3เนอะอาจจะ5แถว ค่ะ ข้างล่างเนี่ยค่ะ ตรงปลายเสื้อก็เหมือนกัน นะ ปลายเสื้อนี่ก็เหมือนกันนะคะ ถักเหมือนคอเสื้อนี้เลย แต่ว่าปลายเสื้อเนี่ยเราจะ เนี่ยเราจะทำไม่เขาเรียกอะไรล่ะ ของเราจะทำตรงนี้เนาะ ให้มันแคบลง แต่เราจะไม่แคบ เราก็จะถักตามลายไปเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีตอนจบ ชิ้นงานคือจบหมดแล้วอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา ให้ดูอีกทีหนึ่งอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมถ้า ผิดพลาดประการใดหรือไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ ถ้า พูดแล้วงงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ถ้า อันนี้เป็นแนวทางนะคะ คือคนถักก็เป็นแนวทางให้ดูว่า วิธีการถักก็จะประมาณนี้แบบง่ายๆอะค่ะ ไม่ได้ ทำเป็นชิ้นงานแล้วก็มาต่อกันนะคะ ก็ ลายเขาสวยดีค่ะ ก็เลยลองมาให้ มาทำคลิปให้ชมกันนะคะ เป็นแนวทางนะคะ คนถักก็ไม่ได้ถักเก่งอะไรมาก แล้วก็ ยังอย่าลืมถ้าชอบคลิปก็คือ กดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมสวัสดีค่ะ